สวัสดีครับนี่ผมTATKUNGนะครับนี่เราจะมา reaction กันใหม่นั่นคือเป็นสไลม์ซะแล้วใน โอ วี เอ ที่สองนะครับผมโอเคซึ่ง โอ วี เอ ที่แล้วนั้นไม่มีอะไรมากเนาะก็เป็นแบบ เป็นแบบไงการที่ริมรุนั้นได้หลับ เนาะเออหลับแล้วก็ฝันแล้วก็เออเพลินดีดูง่ายๆเพลินแค่นั้นเออ มีเล่นอะไรนะเล่นซูโม่อะไรกันสักอย่างนั่นแหละ ใช้มือซูโม่ก้นอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกอะเออ โอเค ก่อนจะเริ่มคลิปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกำลังใจผมทำคลิปต่อไปนะครับโอเคครับงั้นเราไปเริ่มคลิปกันนะครับผม โอเคครับ
リムル様、建設現場視察の
ตรวจสถานที่ก่อสร้างเหรอ
私がお連れしますよ。
<laughs>
リムルは困っていた。今日も今日とてシオンとシュナ
ตอนพิเศษโศกนาฏกรรม เอ็ม ทำไมชื่อตอนมันน่ากลัวจังวะ
このスライムボディは抱き心地がいいからな。俺もたまに分身を抱いてるし。
อืม
分身分身して二人に分配すりゃいいんじゃね？
อ๋อเออคุณหนึ่งก็อยากได้ตามนี้เนาะ
やっぱりこのスライムボディの代用品がいるな。木彫りスライム、彫刻スライム、
ฮะ
メタルデテク
โอ้โหไม่น่ากอดเลยแต่ละอันอะ
いや違うか。俺のボディと似た質感じゃないと意味ない。
อืม
そう、よく似た。生物を堕落させる
อ๋อเออ
感触的にはあれ
คล้ายๆที่มันเป็นแบบลูกบอลใช่ป่ะ
俺そっくりのビーズクッション、名付けてリムルクッション。
หมอนริมรุ ริมรุจะขาดแล้ว
あ、ちょっと手を離してくれるかな。あ、はい。
โอ้โห ถ้าริมรุมีความเจ็บปวดจะเป็นยังไงวะ
作りたいもんがあってな。うん、ストレッチ素材といっても伝わらないだろうし。サラサラしてて伸び縮みする布って取れないかな。サラサラ伸び伸び。スパンデックスのようなものでしょうか。わかるんかい。なんとなく勘でしょうか。
อ๋อ
女の勘、死だ、恐ろしい子。それなら簡単です。お任せください、リムル様。
เมล็ดโฟมเหรอ
ロールから作るやつで。
ไม่น่าจะรู้จักอะไรเงี้ย
気泡を含ませて成形したポリスチレン。ポリスチレンは合成樹脂の一つ、スチレンの重合体で。
うん、説明無理。
เออจริง
ぐらいの小ささで表面がツヤツヤしている粒みたいなのないかな。
森の奥に大きな湖があってな、その中州の砂だと聞いたことがある。自然に研磨されてて、それこそリムル様みたいにツヤツヤしてるとか。
โอ้
そりゃいいな。早速取りに行こう。
そこの湖には魔物が住んでて、足を取られたら最
อันนี้ตัวกลับไปรู้แล้วบอก <laughs> ว่าคุณคุ้นเลยเนี่ย
ズブズブと引きずり込まれる。
โอ้ทำไมกาไปรู้แม่งต้องโดนแกงตลอดเลยวะ
まあリムル様なら魔物なんざひとひねりだろうし、気だったかな。
ตื่นตุ้ม
まあでもこの辺りで俺たちを襲うやつなんていないだろう。サラサを取りに行く。ついでにみんなでピクニックに行こう。
โอเคชวนลูกน้องไปเที่ยวเหรอ
ね、ピクニック。
水辺の探索は我が輩たちにお任せください。さすがガビル様だぜ。
ลิซ่าแต่เนาะพวกมันอะเคยเป็นใช่ไหม
うるさい。
<laughs> เออความรู้สึกเดียวกันเลย
サラサで何をお作りになるんですか？
プレゼントする相手にネタバレはさすがにあれだからな。
อืม
クッションに興味なさそうな男衆には話しておくか。リグルドは欲しがりそうだからないし。
<laughs> หน้าตาเล็กกุดไม่ไม่เหมาะกับหมอนท่านเรียนรู้เลยแต่เข้าใจมุม moment แต่ละคนนะมุมมองอะ
リムル様を模したクッション、それを手にしたシオンはきっと大事にする。片時も肌身離さず、なおかつ汚すまいとするでしょう。つまりシオンが調理場に近づかなくなる。
เฮ้ยไอ้พวกนี้แม่ง เอาว่ะ
重大な任務だ。
正直
ภารกิจที่ยิ่งใหญ่
はなかった。
わしもお供いたしますぞ、リムル様。
โห ปู เฮ้ยเอาจริงเอาจังเนี่ยปู คงจะไม่ชอบอาหารที่อ่อนมากเลย
なんか不気味だな。湖に住む魔物か。
โอเคมาถึงเหรอ
美しい。とするとサラサがあるのはあの
อ๋อทรายขาวตรงกลางเหรอ
もっと不気味な湖を想像してたけど。
ไม่มันมันมันก็มันแปลกว่าทำไมทรายต้องอยู่ที่ตรงกลางเลยอะ
よし、サラサを取りに行く前に腹ごしらえだ。お昼にしよう。
หืม ไอ้นี่ปีศาจในใต้น้ำปะ ทองทองเมื่อกี้ที่เป็นหางเป็นหนวดอะไรสักอย่างอะ หลังก้า ตอนสู้กับตอนนี้แม่งสภาพแม่ง
俺はこれは。
兄上、その卵焼きはそう
โหเอ้าจะให้ท่านโซเอเหรอ
お弁当を。お弁
<laughs>
だって弁当は各自でって言ったじゃないですか。わしには味のない。
ไอ้พวกนี้แม่งเบี่ยงเบี่ยงเบียนหมดเลย
作ってきたのですが、の入れ物ぐらいの強度じゃそこが抜けてしまって。
ฮะ โหโอ้โห
私のリムル様への気持ちは入りきらない。
เฮ้ย <laughs> โคตรร้ายแรงเลย
ですので
โห
代わりにこれを作ってきました。おにぎりです。さあどうぞ。料理の秘訣を五分一に教わった。
โกบุจิใครวะน่าจะเป็นกอบลินใช่ปะชื่อเนี้ย
一番大切なのは愛情だと教わりました。
ไม่วัตถุดิบด้วย
愛情をたっぷり注いで作ったおにぎりです。
โอ้ <laughs> ดูหน้าเขาปั้นดิ
やっぱり。
さあ、リムル様。
หุย อุ้ยเข้าปั้น
シオン殿の作ったおにぎり、わが
โอเค
るのは無理だよ。
เอาไอ้กาวิลุไอ้เวน แล้วท่าก็สวยนะประเด็นท่าโดดมันอะ เอ้าตกน้ำไม่เฉยเลย น้ำจะเป็นพิษไหมเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าเป็นนี่หายนะเว้ย ฮะ เออท่าสวยจริงแต่แบบรับไม่ได้ไม่มีความหมาย แอนิเมชันเป็นโคตร โคตรยำเลยโอ้
申し訳ございません。リムル様のお食
ไม่เป็นไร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 
ほら、俺食わなくても大丈夫だし。 <laughs> 大丈夫大丈夫。それよりそろそろ湖に入る準備をしてくれ。ドワーフたちがスパンデックスから水着を作ってくれたのだ。
อื
リムル様、いかがでしょうか。
ちょっと恥ずかしいですね。デザインは俺の着想のもとガルムたちが担当した。
เออกำลังคิดอยู่เขามันมีชุดว่ายน้ำในสมัยนี้
で、
โอ้ ชายฉกรรจ์ทั้งหลายเบ่งกล้าม มุเท่เท่เท่
なんでお前らまで。おい、やだ、なんかかわいい。様にも水着をとガルムさんが。これです。
เฮ้ย
すく水。
ชุดว่ายน้ำโรงเรียน
ダメダメ、これは絶対ダメ。まあこれなら。
ではそろそろ行きましょうか、リムル様。
ちょっと待たなのだ。
ฮะ มิลิมใช่ป่ะเสียงเงี้ย มิลิมจริงด้วย
ひどいのだ。どうして私をピクニックに誘わないのだ。マブダチなのに。あーごめん、忙しいかと思ってさ。忙しくてもマブダチの誘いならいつだってかけ。
ไม่ มีคนบอกว่าจอมมารไม่มีงานไม่มีไม่มีการทำไม่ใช่เหรอ
泳ぐのか、私も泳ぐのだ。でもお前水着持ってないだろ。
เฮ้ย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 
いらないのだ。
เฮ้ย อ๋อแม่งถอด costume ออกบางส่วนนะก็คล้ายๆชุดว่ายน้ำอยู่
デザインは同じですが、素材が変わっています。
ふう、よかったような、そうでないような。魔物がいるという噂もある。くれぐれも用心するように。この辺り全部吹っ飛んじゃうからな。約束だぞ。
อ่ะ
な。わかったのだ。
特に大きな気配も感じない。
それならいいんだけど、気をつけるに越したことはないんだから。
อุ้ย ท่านริมุรุ ไอตัวใต้ทะเลที่มันเป็นหนวดทองทองเมื่อกี้ป่ะ
もか何かが足に絡まって。うーん。
ฮะ ไอ้นี่ตัวอะไรเนี่ย เอ้าเฮ้ยโดนหมดเลย
いや、いや。
เพลงเปลี่ยนแม่งบรรยากาศก็เปลี่ยนหมดเลย
リムル様。
เซนเซอร์เลยเหรอวะ
じ、実にけしからん。
โอ้โห
けしからん。水人。
ฮะ อือหือ เสื้อผ้าขาดเลย โห
これが
หอยเหรอ
魔物の正体か。
ใช่ไหมเหมือนหอยแบบ
上でみんなが困っているんだ。やめてもらえないか。苦しんでいるという。
กำลังทรมานเหรอ
一体こいつに何が。
ฮะ ไม่อย่าบอกนะว่ากินข้าวปั้นมีข้าวปั้นมีรอยแหว่งอะ
これ食った。
เอากินเข้าไปจริงด้วย
それで暴走して大暴れってわけか。
โอ้โห
ちょっと待て、今楽にしてやるからな。動きが
止まった。リムル様が。
よーし、もう大丈夫だ。お前、もしかして周りが見えてないんじゃね？
มองไม่เห็นเหรอ
魔力感知っつうスキルがあってだな。こんなところで一人ぼっち。おまけに何も見えないなんて。
ไม่โคตรเศร้าเลย
わかるぞ。俺も最初はそうだったからな。あ、見るようになったか。露骨に寂しそう。
เอ้าเหงา
どっかのドラゴンみたいだな。
เออ
えー、っと、中州で取れる砂が欲しくてな。またすぐ会いに来てやるよ。だからそう寂しがるな。な。心配かけて悪かったな。魔物とは話をつけておいたぞ。って、あー！え？
โอ้โหชุดขาดเหรอ
チャンスなのだ。
暴走？
そう、訳あってものすごい力を得てしまって一時的に暴走しただけだ。俺に免じて許してやってくれ。
でもどうして暴走したんですか？
さ、さあ、なんでかな。
เป็นหลักฐานแม่งลอยมาต่อหน้าต่อตาเลย
あれ、なんか足元の砂すごくサラサラじゃね？すっげえサラサラ。これがサラサだ。
โห
この砂。
多量の水分を含んだ砂がこの魔物の粘液で研磨されたものです。
อ๋อ
よし、ここの砂全部もらっていこう。
え、手持ちの袋じゃ足りませんよ。
一気じゃなくていい。ちょくちょくここに取りに来よう。できるだろうけど、こいつとも約束したしな。
อืมบอกว่าจะมาหาใหม่ใช่ไหม
今日は疲れが吹き飛ぶスタミナ料理を作ってみました。
いいえ、たまには私の手料理を召し上がってください。
ยังเถียงกันเหมือนเดิมเหรอ
クッションはもういいの？はい、持って帰って大切に使わせていただきます。
เอ้า
本物にはかなわないって
อืม
ああ、もう好きにしてくれ。
โอเค อี พี นี้ก็จบไปแบบอืมมันไม่มีอะไรมากมันเป็น โอ วี เอ นะมันดูแบบมันไม่ใช่เนื้อเรื่องหลักใช่ไหม ไม่ใช่หรอกเนาะเออมันจะเป็นแบบเนื้อเรื่องเสริมเล็กๆน้อยๆที่มันจะไม่มีใน เนื้อเรื่องปกติใช่ไหมอืมมันก็สนุกดีนะดูเพลินๆเรื่อยๆอ่ะเออผมว่า ตอนนี้เจออะไรนะวันนี้เออ คือวันนี้ ไปหาทรายขาวเพราะว่า อยากจะทำให้คล้ายหมอนสลามให้ แบบ ไอ้พวกชิออน ชิออนซูนะไอชูนะใช่ไหมแบบ เอาไปกอดเล่นไม่ใช่แบบมาหาตัวเองอย่างเดียวใช่ไหมเออประมาณนี้เนาะอืม ก็เลยไปหาทรายขาวแล้วก็ไปเจอกับสัตว์ประหลาดหอย <laughs> ไม่รู้ว่ามันชื่ออะไรนะมันเป็นตัวหอยเนาะ แล้วก็นั่นแหละคุยกัน ที่มันเป็นอะไรนะที่มันคลั่งเพราะว่านะกินข้าวปั้นของคุณชิออนน่ะตอนที่มันแบบเข้าไปใช่ไหมอืม โอเคมันไม่มีอะไรมากสนุกสนุกเออมิริมยังมาแจมเนี่ยที่จริงตอนนี้มิริมน่าจะไปทำภารกิจใช่ปะในเนื้อเรื่องหลักแล้วนะอืม โอเคถือว่าสนุกสนุก โอเคเดี๋ยว โอ วี เอ สามน่าจะต่ออีกทีก็เซตหน้าที่ผมจะทำสลามนะอืมโอเคครับถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเพื่อจะทำคลิปต่อไปนะครับ เราต้องขอตัวลาสวัสดีครับบ๊ายบาย